สายป่านลุคไหนก็รอดทรงใหม่ สุดปัง สกินเฮดคู่กับสามีไปเลย อากาศร้อนเป็นเหตุจึงทำให้นักแสดงสาวสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุข ตัดสินใจเข้าร้านทำผม เนรมิตทรงผมใหม่ตามที่หัวใจนั้นเรียกร้อง ล่าสุดได้เผยคลิปตัวเองที่หยิบปัตตาเลี่ยนขึ้นมาไถผมตัวเอง โดยมีช่างยืนอยู่ข้างๆ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องทำผม ไม่ต้องเป่าผม มีเวลาใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นวันละครึ่งชั่วโมง อย่าให้ทรงผมจำกัดเพศ ซึ่งทรงผมใหม่ที่สายป่านได้เลือกก็คือ ทรงผมสกินเฮดที่เปลี่ยนไป สวยสุดเท่ โดยทางด้านสามีหนุ่มวุฒิ นันทวุฒิ ก็ได้โพสต์ภาพคู่กันในทรงผมเดียวกัน ทั้งยังเขียนแคปชั่นเข้ากับภรรยาไว้ด้วยว่า พี่น้องกัน